สบายดียามแลงเด้อทุกคน เบิ่งน้องเมฆได้ขนมปลาบอมเพิ่นซื้อให้พี่น้อง ขอบ ขอบใจเอื้อยหลายๆซื้อให้หลาน ขอบคุณมากจ้าเอื้อยเพิ่นได้อันนี้เอื้อยเพิ่น หักเมฆญาติญาติเอื้อยกินไปสองอันสามอันแล้วเอ้าล่ม ได้ลุงไม่ซื้อแบบนี้ได้ป่ะนะ
U I A N
อันแน่อันแน่อารมณ์ดีอ่ะ
A A
สามอันแล้ว ไว้ให้เอื้อยกินน้ำเด้อกินผู้เดียวบ่ได้เด้อลูกเด้อ เด้อ ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มพี่น้องปรับผ้านุ่มเด้อ แล้วก็แป้งนี่ แป้งโรยตัวเขาเวลาอาบน้ำ
แม่ก็เอามาแต่ไม่นั่น
หืมมันยังลูก เออแนวนั้นแหละมันลุกดี สำลีอันนี้
พี่จะขี่
มาไว้เสร็จนะ นี่แม่ซื้อมาเลยเด้อยาอุดยุงเด้อลูกเด้อ ยุง อุดยุงในห้อง ห้อง จุดอุดมองห้องป้านะยุงหลาย เดี๋ยวเกือบแตก สร้างอันนี้พี่น้องเอออันนี้อันนี้ได้ไข่แผงหนึ่งมาไว้ เด็กๆกิน สร้างแต่สิเป็นเดือนได้ละมั้ง กระทะสี่หลุมอะนะ มาเฮ็ดอันข้าวจี้ข้าวอันนะเพิ่นโฆษณาหันอยู่ในอันนะหัน บักใหญ่
ไม่เอานะ
เบิ่ง น้อยๆนึง เขาโฆษณานะอันใหญ่ซะพี่พี่ได้ลุง แม่บ่ได้คิดว่ามันสิน้อยแบบนี้ อืม
คือเอาไว้ทอดขนมมันน่ะเลยนะ
อืม
ขนมยังก็ลืม
จมพอแล้ว บ่ตรงปกอันนี้นะ ตรงปกแล้วก็ย่าแล้ววะเอาเทินสั่งเขาเจ้า เบิ่ง พอคิดว่าอันใหญ่ๆเพิ่นโฆษณาน่ะคือว่าอันบักใหญ่ๆ เอา ซื้อมาผ่าอันน้อยๆแนวนี้
ไป ไปไปไป
ตรงกระดักกระโดด โฆษณานะอันบักใหญ่แล้วบ่ได้น้อยแนวนี้ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่เฮ็ดอันข้าวจี้ได้ลุง ล้างไฟแล้วก็ ตอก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 ไข่ไข่อันนะฮะ อันแล้วก็เอาเข่า ลงไปใส่แล้วอันมาตักใส่นี้ เอาน้ำมันใส่ อืม เบิ่งหน่อยกว่า โอ้ย เป็นยังลูก กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
แม่ชิชชู่เบิดอีกและติ
แม่ลืมลูกเอ้ย
ด้วย
บ๊ายบาย Happy birthday to you
เป็นบ่ค่ะ
ร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยบ่ตรงปกก็บ่ตรง ซ้ำ ซ้ำของเด็กน้อยเล่นของเงินน้อยอันนี้ หักนักนักพี่น้องเลย โฆษณาเพราะว่าอ้าอันบักใหญ่ ได้สั่งหรือยาซะ ของออนไลน์นี่ก็จะเหมือนคักเนาะ อีหยังอันนี้ หึ บ่อันชุบอันนี้บ่จ๊ะ เอออันชุบวางในนี้
ไหน
เออแม่ก็หันเลย หันเลยดิ อันชุบวางนี่ได้เลย อืมเอาตามไทยลูกลองเห็ดมึงดูเห็ดข้าวจี่อัน ใส่ไข่ให้น้องนะ
จักมันสิติดอยู่บ่นี่ฮะ
ติดลูกติด ติดเสื้อแม่ติด ของอะไร ของเด็กน้อยเล่นของเงินน้อยอันนี้ ได้เลย ร้อยกว่าบาทสมุนเป็นตาประเทศนะ ว่าอยู่มันคือน้อยๆว่ะ เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็จะคั่วกระทะพี่น้อง จะเบิ้งอยากคั่วกระทะโอ้โหย หูนี่นี่คนคืนเขาเดี๋ยวก็ได้เอาเด้อุ้ยใหม่ไผ่ใหม่ อุ้ย คือของเด็กน้อยเล่นเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งเด้อขอสีอันนะ ปิ้งข้าวจี่ให้ลูกขอกินเบิ้งเด้อ มันสิเป็นบ่ดี มันสิเป็นบ่นี่เมฆเอ้ย แม่ก็ซื้อซ้ำซื้อของเล่นมาบัดนี้ โฆษณาเด้อันบักใหญ่บักเต เห็ดตรงนี้ได้อืม เดี๋ยวเด้อ กระดิ่นเปลือกลูกอีกลิ้น
อืม
เบิ้งเมฆ เป็นบ่เมฆเอ้ยเป็นบ่ แม่สั่งพี่บ้าอะไรนี่
อี
อืม แปดสิบเก้าพันร้อยกว่าบาทคนตายห่า
อี
เบิ่งดูนี่ เบิ่งดู เอฟ ซี เอ้ยข้อยกับพี่บ้าแห้ง ใส่ไข่บ่เออใส่แม่ใส่น้ำมันบ่
อ๋อ
ใส่น้ำมันบ่นี่นี่ เอ้ามันคือบ่ออกอันนี้ เอ้า อืม การเดียวขึ้นนะ อืม นี่บ่ อืม พี่น้องเอ้ยเล่นของเงินน้อย คนละว่าอันบักใหญ่ๆนี่ พี่แหละอันนั้นเพิ่นโฆษณานะอันอันสำเร็จปิ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นได้อันนี้น้อยอันแนวนี้นะ ฮ่าสู้เอ้ยตัวกูคักตัวแม่ เบิ่งลูกเมฆมันสิเป็นกินบ่นะ โอ้ย โอ้ เบิ่งก่อนโอ้ย ฮ้อน เบิ่งดูนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮ้อน พริกคือบ่ได้นะคือทาน้ำมันละ โอ้ย
เอา
ซุ่มเจ้าซุ่มเจ้า
เว้ยเว้ย
โอ้ยฮ้อน เออ
เว้ย
โอ้ยแม่เอ้ย แม่กับพี่บ้ามึงนึกว่านี่ จักสั่งที่จังมาเฮ็ดให้ลูกกินนี่ <laughs> เห็น โอ้ยฮ้อนเด้ คือว่าอันบักใหญ่โฆษณาน่ะ มาเลยนี่ สั่นเว้ยฮ้อนมือเว้ย สำกระทะเด็กน้อยเล่นของคนน้อยอันนี้
เรือเรือ
เอ้าตายห่ามัน <laughs> นี่หัวจะหรอ สั่งกระทะมากกันเลย มันน้ำมันสมทรงค่ะ เออ จะบอกได้เข่าประสุกซ้ำทางไหนใหม่เบิดละ ไปใช้นาผู้จัก นี่ ไข่บ่สุกซ้ำ มึงดูสุกอยู่บ่อ้าสุมเจ้าก็เป็นแนวนี้ ตายแล้วเขาสิบ่ได้ขัวเอาซะบ่นี่ เมฆเอ้ยเป็นแนวนี้เมฆลูก เอา ใหม่บ้านี้ โอ้ย ฮ้อน กูฮ้อนเถอะวะ โอ้ยบ่เป็นตาบ่เป็นตาเรื่อง ตายตายที่ได้เงินเดี๋ยวโอ้ย มันคือฮ้อนมาฮอดพี่ซะนะ สั่งกระทะมาก็โอ้ยกูอยากตายนี่เนาะ ตายลูกข่อย บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย บ่ผ่านเสียดายเงินเด็ก มันคือฮ้อนมาฮอดแต่อันนี้วะตัวอันนี้บ่ได้ถือไฟ โอ้ การเป็นสมัยก็ อ่ะแม่ ลูกก็สิกินอยู่บ่ล่ะพี่น้อง อ่ะมากินด้วย มานี่ดู เบิ่งห้องไปเป่า
มีป่ะ
เป่าก่อนเป่าก่อน
เดี๋ยวนะ อืมบ่า
เป่าเป่า
อีเอียบ่า
เป่าเป่า มันฮ้อนเป่าเป่า อ่ะฮ้อนมันบ่ ฮ้อน เอาลูกอ่ะ เอาเนี่ย บ่แซ่บบ่จัก <laughs> เบิ่งมันซิมดู แม่บ่ผ่าน อุตส่าห์กินให้แม่ซะเด้อ เฮ็ดแนวนั้น กินให้แม่ซะ อืมส่ายหัวบ่ผ่านพี่น้อง <laughs> โอ้ ลูกก็ส่ายหัว บ่ผ่าน เอา เอาแม่เป่าให้เลยนี่ บ่ผ่านก็กินซะกระเทินเห็ดแล้ว ฮะ เด้อ กินซะลูก โอ้ย ตายพี่น้อง ตายหัวจังซี่ละ ไปแหละพี่น้องเอ้ย บ่ผ่านเฮ็ดให้ลูกกิน ลูกส่ายหัว